สัจจบัญญัติ 5. การบัญญัติธรรมที่เป็นของจริงว่าสัจจะมีเท่าไร สัจจะมีสี่คือ 1. ทุกขสัจ 2. สมุทัยสัจ 3. นิโรธสัจ 4. มรรคสัจ การบัญญัติธรรมที่เป็นของจริงว่าสัจจะ ก็มีสี่ ตามจำนวนธรรมเหล่านี้ อินทริยบัญญัติ 6. การบัญญัติธรรมที่เป็นใหญ่ว่าอินทรีย์มีเท่าไร อินทรีย์มี22คือ 1. จักขุนทรีย์ 2. โสตินทรีย์ 3. คานินทรีย์ 4. ชิวหินทรีย์ 5. กายินทรีย์ 6. มนินทรีย์ 7. อิตถินทรีย์ 8. ปุริสินทรีย์ 9. ชีวิตินทรีย์ 10. สุขินทรีย์ 11. ทุกขินทรีย์ 12. โสมนัสสินทรีย์ 13. โทมนัสสินทรีย์ 14. อุเปกขินทรีย์ 15. สัทธินทรีย์ 16. วิริยินทรีย์ 17. สตินทรีย์ 18. สมาธินทรีย์ 19. ปัญญินทรีย์ 20. อนัญญตัญญัสสามีตินทรีย์ 21. อัญญินทรีย์ 22. อัญญาตาวินทรีย์ การบัญญัติธรรมที่เป็นใหญ่ว่าอินทรีย์ ก็มี22ตามจำนวนธรรมเหล่านี้ ปุคคลบัญญัติ การบัญญัติจำพวกบุคคลของบุคคลทั้งหลายว่ามีเท่าไร นิเทศวาระ เอกมาติกา 7. บุคคลหนึ่งจำพวก 1. บุคคลผู้พ้นแล้วในสมัย 2. บุคคลผู้มิใช่พ้นแล้วในสมัย 3. บุคคลผู้มีธรรมกำเริบ 4. บุคคลผู้มีธรรมไม่กำเริบ 5. บุคคลผู้มีธรรมอันเสื่อม 6. บุคคลผู้มีธรรมอันไม่เสื่อม 7. บุคคลผู้ควรโดยเจตนา 8. บุคคลผู้ควรโดยตามรักษา 9. บุคคลผู้เป็นปุถุชน 10. บุคคลผู้เป็นโคตรภู 11. บุคคลผู้งดเว้นเพราะกลัว 12. บุคคลมิใช่ผู้งดเว้นเพราะกลัว 13. บุคคลผู้ควรแก่การบรรลุมรรคผล 14. บุคคลผู้ไม่ควรแก่การบรรลุมรรคผล 15. บุคคลผู้เที่ยง 16. บุคคลผู้ไม่เที่ยง 17. บุคคลผู้ปฏิบัติ 18. บุคคลผู้ตั้งอยู่แล้วในผล 19. บุคคลผู้เป็นสมสีสี 20. บุคคลผู้เป็นทิตกัปปี 21. บุคคลผู้เป็นอริยะ 22. บุคคลผู้ไม่เป็นอริยะ 23. บุคคลผู้เป็นเสขะ 24. บุคคลผู้เป็นอเสขะ 25. บุคคลผู้เป็นเสขะก็มิใช่ ผู้เป็นอเสขะก็มิใช่ 26. บุคคลผู้มีวิชชาสาม 27. บุคคลผู้มีอภิญญาหก 28. พระสัมมาสัมพุทธะ 29. พระปัจเจกสัมพุทธะ 30. บุคคลผู้เป็นอุภโตภาควิมุตติ 31. บุคคลผู้เป็นปัญญาวิมุตติ 32. บุคคลผู้เป็นกายสักขี 33. บุคคลผู้เป็นทิฏฐิปัตตะ 34. บุคคลผู้เป็นสัทธาวิมุตติ 35. บุคคลผู้เป็นธรรมานุสารี 36. บุคคลผู้เป็นสัทธานุสารี 37. บุคคลผู้เป็นสัตตคัตตุปรมะ 38. บุคคลผู้เป็นโกลังโกละ 39. บุคคลผู้เป็นเอกพีชี 40. บุคคลผู้เป็นสกทาคามี 41. บุคคลผู้เป็นอนาคามี 42. บุคคลผู้เป็นอันตราปรินิพพายี 43 บุคคลผู้เป็นอุปหัจจปรินิพพายี 44 บุคคลผู้เป็นอสังขารปรินิพพายี 45 บุคคลผู้เป็นสสังขารปรินิพพายี 46 บุคคลผู้เป็นอุทธังโสโตอกนิฏฐคามี 47 บุคคลผู้โสดาบัน 48 บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล 49 บุคคลผู้สกทาคามี 50 บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งสกทาคามิผล 51 บุคคลผู้อนาคามี 52 บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งอนาคามิผล 53 บุคคลผู้อรหันต์ 54 บุคคลผู้ปฏิบัติเพื่อทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผล เอกมาติกา จบ